แน่นอนว่าหลายๆคนเวลาดูอนิเมะเนี่ยก็มักจะดูเพื่อความผ่อนคลายหรือว่าเป็นการที่จะหลีกหนีจากโลกความจริงไปสักพักใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนทำสื่อแล้วเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยพวกเขาเหล่านี้มักจะมีความคิดในการที่จะลองอะไรบางอย่าง หรือความต้องการที่จะสร้างสื่อสักชิ้นขึ้นมาเพื่อใช้ในการส่งสาร หรือสื่อความตามที่คนเขียนบทณขณะนั้นกำลังมีไอเดียขึ้นมานั่นเอง โดยในคราวนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งกับการตีความอนิเมะสั้นเรื่อง Pale Cocoon ครับผม สวัสดีครับผมเล่นเกมข้างถนนนะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ไม่ใช่รีวิวสิ ต้องบอกว่าตีความละกันอนิเมะเรื่อง Pale Cocoon นะครับ โดย Pale Cocoon เนี่ยเป็นอนิเมะสั้นนะที่ส่งประกวดในงานประกวดหนังสั้นนานาชาติที่จังหวัดซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นในปี 2006 นั่นเอง โดยเรื่องนี้เนี่ยได้ชนะรางวัลในสาขา Best Screenplay มีความยาวทั้งสิ้น 23 นาทีนะ ก็เท่าๆกับอนิเมะธรรมดา 1 ตอนเท่านั้นเอง โดยคอนเซปต์ของเรื่องเนี่ยจะเป็นแนวดราม่าผสมไซไฟนะครับ โดยมีเนื้อเรื่องย่อก็คือในอนาคตโลกได้ประสบปัญหาบางอย่างทำให้มนุษยชาติต้องหลบภัยมาอยู่ในสถานีหลบภัย หรือว่าในอาณานิคมที่ตัวเอกได้อยู่นั่นเอง โดยในเรื่องนี้จะมีตัวเอกที่ใช้ในการดำเนินเรื่อง 2 ตัวก็คืออุระนะครับ ก็คือพระเอกกับริโกะก็คือนางเอก ที่ทำงานอยู่ในฝ่ายเก็บกู้ข้อมูลของอาณานิคมนะ โดยหน้าที่หลักๆของพวกเขาก็คือหาข้อมูลดิจิตอลที่หลงเหลืออยู่เนี่ยมาถอดรหัสแล้วก็เก็บรักษาเอาไว้ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตของเผ่าพันธุ์มนุษยชาตินี้ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยอุระได้พบกับบันทึกชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นวิดีโอ แล้วก็นำพาไปสู่เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนอนิเมชันเรื่องนี้นั่นเอง เนื่องจากว่าความยาวของเรื่องนี้เนี่ยมันสั้นมากๆนะแค่เพียง 23 นาทีเท่านั้น ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนไปหามาดูกันเนาะก่อนที่จะได้มาคุยกันใน comment section ของวิดีโอนี้นะ แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีลงใน streaming platform ใดๆนะครับ แถมไม่น่าจะมีคนที่เอาเรื่องนี้มาแปลเป็นภาษาไทยด้วย ดังนั้นก็หากันตามช่องทางใดที่แต่ละคนสะดวกได้เลยเนาะแล้วก็พอดูจบแล้วค่อยกลับมาคุยกันในช่องคอมเมนต์นี้นะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะไม่แคร์อะไรขนาดนั้นจะดูต่อไปเลยก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าผมจะต้องสปอยในเรื่องบางอย่าง เพื่อให้สามารถตีความออกมาได้อย่างชัดเจนนั่นเองโอเค อันนี้เป็นช่วงสปอยและตีความนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าผมจะสปอยในเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนสำคัญของเรื่อง ที่เกี่ยวกับการที่จะต้องใช้ในการตีความเท่านั้นนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ได้ดูมาหรือว่าไม่ได้มีข้อมูลในหัวอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะไม่เข้าใจภาพรวมของเรื่องอยู่ดี ผมถึงบอกว่าให้ไปดูกันก่อนเนาะผมไม่ชอบการสปอยแบบสปอยทุกอย่างเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ แบบลงรายละเอียดยิบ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 ไม่งั้นเราจะทำคลิปตีความกันทำไม ถ้าเราจะมานั่งเล่าเรื่องให้ฟังกันเนาะโอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ใน Pale Cocoon เนี่ยเป็นหนังเนื่องจากมันเป็นหนังสั้นส่งประกวดนะครับทำให้ธรรมชาติของหนังหรือว่าอนิเมะแนวนี้เนี่ยจะต้องใช้จินตนาการในการตีความอยู่เยอะมากๆ หรือว่ามันเป็นอย่างที่เพื่อนผมเคยพูดเอาไว้ว่ามันเป็นหนังหรือว่านิยายหรือว่าอนิเมะประเภทที่จะต้องดมกาวก่อนดู เนาะโดยเรื่องนี้เนี่ยผมดูจบรอบแรก ผมได้รับสัญลักษณ์ก็คือ มนุษย์เนี่ยจะทำลายโลกด้วยน้ำมือของตัวเองแน่นอน ธรรมชาติจะสามารถคืนสภาพกลับมาได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะประสบปัญหาใดๆแบบในเรื่องนี้เนี่ยก็พยายามนะรักษาโลกนี้เอาไว้ด้วยน้ำมือของเราอย่าทำลายมัน ในส่วนของตัวละคร นะครับ <coughs> มัน เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกเนาะในเรื่องนี้ดำเนินตัวละคร หลักก็คืออุระกับริโกะอย่างที่ได้บอกไปพระเอกกับนางเอก สองคนนี้เนี่ยเคยมีความสัมพันธ์ในฐานะแฟนกันมาก่อนในช่วงที่ทำงานด้วยกันแรกๆเนาะ เมื่อถึงช่วงเวลาในเรื่องเนี่ยความสัมพันธ์ที่ว่ามันได้พังทลายลงไปแล้วนะครับจากการที่อุระได้มุ่งทำงานอย่างหนัก แล้วก็ ทำงานอย่างเดียวไม่ได้สนใจในเรื่องของความรู้สึกของริโกะเลย แต่ว่าตัวอุระเองเนี่ย ก็เขาเรียกอะไรดีล่ะไม่ย่อท้อนะไม่ว่าจะเผชิญปัญหาใดๆก็ยังพยายามที่จะค้นหาอดีตของเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ ว่าก่อนที่มาถึงจุดนี้เนี่ยก่อนที่ทุกคนจะมานั่งลงเอยอยู่ในอาณานิคมเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง จนได้ค้นพบความจริงที่ว่าโลกใบนี้มันพังทลายลงจากการที่มนุษย์นั้นปล่อยสารพิษมีสงครามและการไม่เอาใจใส่ธรรมชาติต่างๆนำไปสู่การล่มสลายของสิ่งมีชีวิตในแบบที่เรารู้จักกันนั่นเอง และจนกระทั่งปัญหาโผล่ขึ้นมาก็คือไฟล์วิดีโอปริศนานะที่เจอกันตอนต้นเรื่องแล้วอุระต้องนั่งถอดรหัสอยู่นั่นเอง ซึ่งผลสุดท้ายแล้วมันเป็นเพียงมิวสิกวิดีโอจากนักร้องคนหนึ่งนะครับแค่นั้นเองซึ่งเพลงก็เป็นเพลงที่ใช้ในการปลุกใจแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ การเดินตามหาความฝันเนาะ ทำให้ เมื่ออุระเนี่ยได้เห็นมิวสิกวิดีโอนั้นประกอบกับบทสนทนาที่เคยกับคุยกับริโกะ ที่ได้ขยายความมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยมนุษย์อาศัยอยู่ที่ชั้นบนๆของอาณานิคมนี้ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งอากาศของชั้นบนๆนั้นแย่ลงเรื่อยๆทำให้มนุษย์ต้องค่อยๆขยับลงมาข้างล่างลงไปลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น ทำให้ สองอย่างนี้นะทั้งเพลง ภาพจากมิวสิกวิดีโอที่เป็นการเดินขึ้นบันไดไปไขว่คว้าดวงดาว และก็ความจริงที่ว่ามนุษย์เคยอาศัยอยู่ข้างบนมาก่อนทำให้อุระตัดสินใจนะขึ้นลิฟต์แล้วไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะไปได้ เพื่อให้ตัวเองได้เห็นท้องฟ้าจริงๆสักครั้งจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนได้พบกับความจริงที่ว่าอาณานิคมแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บนดวงจันทร์นะครับ ซึ่งตัดภาพไปที่ริโกะนะเดินมาหาอุระที่ออฟฟิศ ได้พบว่าไฟล์ที่ถูกถอดรหัสเนี่ยมี2ไฟล์ ไฟล์หนึ่งคือ MV เนาะ ส่วนอีกไฟล์หนึ่งเนี่ย เป็นไฟล์ที่มีนักร้องคนนั้นนั่นแหละ มาให้บทสัมภาษณ์ ในฐานะของ สื่อนะครับ ภายใต้ชื่อของ องค์กรวัฒนธรรมเนาะเพื่ออธิบายว่ามนุษย์ได้สร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์เพราะว่า โลกมนุษย์ไม่อาจอาศัยอยู่ต่อไปได้อีกแล้วจากทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ทำนะจนโลกใบนี้เนี่ยได้กลายเป็นสีแดง สีสนิมเนาะ จากมลภาวะแล้วก็อะไรต่างๆทำแล้วก็ภาพมาตัดอีกทีไปที่อุระที่หลังจากขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของโคโลนีแล้วของอาณานิคมแล้วเนี่ยลิฟต์ก็ได้ขาดลงนะซึ่งแน่นอนว่าเขาจะต้องตกลงมาตายอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เขาจะตกลงมาเนี่ยในระหว่างที่เขาหันขึ้นไปมองบนท้องฟ้า เขาได้เห็นดวงดาวและสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นก็คือ โลกที่ได้กลายเป็นสีน้ำเงินไปแล้วนั่นเอง นั่นก็คือที่มาของชื่อเรื่องนะ Pale Cocoon ในภาษาญี่ปุ่นเขาใช้ชื่อว่าอาโออิทามะโกะนะ ก็คือไข่สีน้ำเงินหรือว่า Cocoon ก็เขาเรียกอะไรดักแด้สีน้ำเงินนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าการตีความของผมในช่วงแรกมันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรเลยเนาะ เพราะว่าผมดูจบแล้วผมก็ไม่ได้ฉลาดมากนัก <laughs> ผมก็เลยไปนั่งหาว่า <coughs> คนที่เขาดูกันเนี่ยฝรั่งเอ่ยหรือใครก็ตามแต่เนี่ยเขาคิดกันยังไงเนาะผมก็เลยเข้าไปดูในเว็บบอร์ดต่างๆหรือว่าหลายสถานที่จนกระทั่งผมได้ไปสะดุดตา กระทู้หนึ่งนะเป็นกระทู้ของคนที่ชื่อว่าใช้นามแฝงว่าฟิลิปป้าวอลเกอร์นะ แห่ง เว็บบอร์ดของ My Anime List ถ้าใคร ใช้เว็บนี้ในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะน่าจะคุ้นชื่อนี้กันดี โดยคุณฟิลิปเนี่ยได้สรุป ความคิดของเขาไว้อย่างนี้นะ Pale Cocoon คือเรื่องราวของการค้นหาอดีต การเสียโอกาส การกลายเป็นส่วนหนึ่งของบันทึก แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอย มันหมายความว่าอย่างไงใช่ไหม ก็คือพอยแรกนะในการค้นหาอดีตเนี่ย ตัวอุระเองนะครับ ทำการขุดค้นลงไปในอดีตของมนุษยชาติ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้พบเจออะไรใหม่ๆ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องในอดีตก็ตาม จนกระทั่งเมื่อเห็น MV เพลงจากในอดีตเนี่ยที่แสดงเห็นถึงการไขว่คว้าไปสู่ดวงดาวนะการที่จะ ไขว่คว้าสิ่งที่ตัวเองต้องการมาให้ได้เนี่ย มันเลยเป็นการกระตุ้นให้อุระ เลือกที่จะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของอาณานิคม เพื่อให้ได้พบความจริงนั่นเอง การเสียโอกาสก็คืออุระเองนั้นเนี่ย ในอดีตนะอย่างที่เราได้ทราบกันว่าเคยมีความสัมพันธ์กับริโกะในฐานะคนรักกันมาก่อน แต่ก็ถ้าหากว่าอุระเลือกที่จะสานสัมพันธ์นั้นต่อเนี่ยอุระก็คงจะมีความสุขในการใช้ชีวิตนี้ไปแล้วก็ได้ แต่อุระกลับเลือกที่จะหันหลังให้ความสุขตรงนั้นนะเพื่อที่ตัวเองจะได้ สานต่อความฝันของตัวเองในการรู้ถึงอดีตของเผ่าพันธุ์ตัวเองจนนำไปสู่ความตายของตัวอุระเองนั่นเอง การเป็นส่วนหนึ่งกับบันทึกนะครับ ในส่วนนี้นี่จะเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดถ้าเกิดได้ไปนั่งดูนะเพราะว่า มันจะมีเรื่องของ transition นะก็คือการเปลี่ยนเฟรมในภาพ ในช็อตหนึ่งของเรื่องซึ่งใช้เป็น interface ของคอมพิวเตอร์ที่อุระใช้ในการ บันทึกข้อมูลเนี่ยเปลี่ยนเฟรมเป็นภาพของแต่ละตัวละคร หรือว่าเปลี่ยนไปในฉากถัดไปนั่นเอง หรือจะเป็นการที่อุระเลือกที่จะเก็บภาพคู่ระหว่างตัวเขากับริโกะเนี่ยเอาไว้ใน ไฟล์ในโฟลเดอร์ที่เขาเก็บภาพที่เขาได้รับมาจากอดีต ซึ่งเป็นภาพที่เขาชอบ นั่นหมายถึงว่าเขาได้เก็บความทรงจำของเขากับริโกะเอาไว้ ให้เป็นบันทึกให้อยู่ในบันทึกไปแล้วนั่นเอง และแน่นอนส่วนของการซ้ำรอยประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือ การที่ทุกคนใช้ชีวิตแบบไม่สนใจสิ่งรอบตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นคนในอดีต บนโลกมนุษย์ หรือคนในอาณานิคมบนดวงจันทร์ก็ตาม โดยคนบนโลกในอดีตเนี่ยต่างก็ต้องการจะไปยังดวงจันทร์นะเพราะว่าต้องจากการจะหลบหนีจากปัญหาที่ตัวเองได้สร้างไว้โดยที่ไม่ได้ใส่ใจ ในทางกลับกันเนี่ยคนบนดวงจันทร์อย่างอุระเนี่ยที่ได้รู้ความจริง หรือตัวริโกะเองที่ได้เห็นภาพว่า เมื่อก่อนเราอยู่บนโลกมนุษย์แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์เนี่ย ก็อยากที่จะไขว่คว้า การที่จะได้กลับไปสู่โลกมนุษย์นั่นเอง ย้อนกลับไปที่ประเด็นของคนในอดีตนะครับ คนในอดีตหรือว่าคนบนโลกมนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตอย่างปล่อยปละละเลยนะ เป็นผลให้โลกสูญเสียสภาพที่จะสามารถอยู่อาศัยต่อไปได้ มนุษยชาติสูญเสียความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการได้ใช้ชีวิตแบบปกติ อย่างก็แน่นอนในอนาคตอุระเองเนี่ยได้ตัดความสัมพันธ์ของตัวเองกับริโกะทิ้งไปนะมองข้ามมันไปความสุขในปัจจุบันที่ควรจะมีไว้ แลกกับการที่ ได้ค้นหาความจริงในอดีต ทำให้อุระสูญเสียอย่างที่บอกนะความสุขในปัจจุบัน นำไปสู่ความตายของตัวเอง มันก็เลยทำให้เมื่ออุระได้เห็นภาพที่นักร้องใน MV เดินขึ้นบันไดเป็นทำให้อุระตัดสินใจว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิต ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรในชีวิตของตัวเองเลยก็ตาม ซึ่ง คุณฟิลิปนะครับได้สรุปกระทู้อันยาวเหยียดของเขาด้วยประโยคที่ว่า Pale Cocoon is an overarching message is to never take what you have for granted, cherish for those who matter to you, and live with your life to the fullest while you still have time. ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ Pale Cocoon เนี่ยคือการสื่อสัญลักษณ์ ที่หมายความว่า อย่าใช้ชีวิตอะไรก็ตาม อย่าใช้โอกาสอะไรก็ตามแต่แบบไร้ประโยชน์ อย่าเห็นทุกพวกนั้นสิ่งพวกนั้นเป็นของตายนะ ใช้ชีวิตกับปัจจุบันและมีความสุขกับมันให้มากที่สุดนั่นเอง สรุปแล้วเนี่ยสำหรับเรื่องนี้นะหรือ Pale Cocoon เนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกมาก เพราะตอนผมดูจบรอบแรกเนี่ยผมรู้สึกสับสนนะ มันไม่ใช่ทั้งความชอบหรือความเกลียดนะแต่มันเป็นความสับสนล้วนๆเลย แน่นอนว่าผมเองก็ไม่ได้ฉลาดอย่างที่ผมได้บอกไป ในตอนที่ผมดู Serial Experiment Lain เนี่ยผมใช้เวลาย่อยบวกค้นคว้าหลังจากการดูจบตั้งนานเนาะแถมกว่าจะสรุปออกมาได้ตามวิดีโอที่ผมทำไปอันล่าสุดนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องนานมากเหมือนกัน กว่าจะมันจะตกตะกอนความคิดลงมา แล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะมันเป็นโจทย์ที่ยากกว่า Serial Experiment Lain มาก เพราะว่า Serial Experiment Lain นะมี 13 ตอนในการที่จะขยายความแล้วก็วางประเด็นแต่ละอย่างให้มันชัดเจน ในขณะที่ Pale Cocoon เนี่ยมีแค่ตอนเดียว 23 นาที คุณจะต้องย่อสัญลักษณ์แล้วก็สื่อความทุกๆอย่างให้มันอยู่ใน 23 นาทีนี้และสื่อออกมาให้ได้ยอมรับว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากจริงๆเนาะและเมื่อผมไปนั่งอ่านบทวิเคราะห์ของคนต่างๆนะที่เขาวิเคราะห์ไว้แล้วก็พอกลับมาดูซ้ำก็กลายเป็นว่าไอ้ความสับสนที่ว่ามันก็หายไปเนาะไม่ว่ามันจะถูกหรือผิดนะมันทำให้ผมรู้สึกว้าวกับสภาพที่เกิดขึ้นในเรื่อง ในขณะเดียวกันผมก็เลยเข้าใจมากๆว่าอย่างน้อย 80% ของคนที่ดูเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นคนที่ดูการ์ตูนปกติมาเนี่ยมาดูก็คงจะไม่ได้รู้สึกชอบใจเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นสไตล์แบบที่เพื่อนผมพูดอะว่ามันต้องดูกาวเยอะๆดมกาวเยอะๆก่อนดูจะสนุกได้ แต่สำหรับผมแล้วอย่างที่บอก Pale Cocoon เป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่ลืมไปอีกนานเลยสำหรับ Anime ที่ต้องใช้สมองคิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกนะสำหรับผม สุดท้ายนี้ผมก็จะยกประโยคที่ผมชอบที่สุดจากการสัมภาษณ์ผู้กำกับ Anime เรื่อง Texhnolyze นะค่ะอย่างคุณยาสุยุกิอุเอดะว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย ตอนผมเขียนอะไรขึ้นมาผมไม่ได้มีอะไรในใจขนาดนั้น แต่ถ้าหากคนดูดูแล้วได้อะไรจากมันแล้วก็ถือว่างานของผมประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากคุณดู Pale Cocoon แล้วได้ความหมายยังไงก็ตาม ให้คิดไว้เสมอว่านั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง ในการตีความหรือว่าการทำความเข้าใจสัญลักษณ์ที่คนเขียนบทคนหนึ่งจะสื่อออกมา แล้วเราไม่ใช่คนคนนั้นเนี่ย เราไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าในหัวเขาคิดอะไรอยู่ ฉะนั้นถ้าเรารู้สึกอะไรกับมันนะนั่นคือความรู้สึกที่ถูกต้องที่สุดเวลาคุณได้ดู Anime หรือว่าได้ดูหนัง ได้ฟังเพลง ได้อ่านนิยายนะความคิดของคุณคือจุดที่สำคัญที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นอย่าลืมนะ ไม่ต้องไปเถียงกันว่าความคิดใครถูกหรือผิด มานั่งคุยกันแล้วแลกเปลี่ยนกันดีกว่า ก็ช่วงท้ายของวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อความจากผมอ้ำนะฮะเล่นเกมข้างถนนที่อยากจะส่งให้ทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ก็ผมตัดสินใจมาพักหนึ่งแล้วนะ ผมทำคลิปโดยไม่ได้ คิดอะไรมาก มาหลายปีละ แล้วก็คิดว่าในเมื่อ ผมทำแล้วผมสนุกกับมัน ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ ผมก็น่าจะหาเงินจากมันด้วยให้ได้มากกว่านี้เนาะ ก็เลยเดี๋ยวผมจะแปะบัญชีธนาคารของผมไว้พร้อมชื่อนะฮะ ถ้าใคร รู้สึกว่าคลิปของผมหรือว่าคอนเทนต์ของผมมันมีค่ามากพอที่จะลงทุนก็ โอน <laughs> เขาเรียกโอนเข้ามาในบัญชีได้ แล้วก็ไปส่งข้อความบอกเอาไว้ในเพจนะครับ ว่าโอนมาเท่าไหร่ เนาะแล้วผมก็จะเอามาขอบคุณในคลิปถัดไป ทำอย่างนี้เรื่อยไปเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอีกหลาย ๆ ครั้งครับผม ถ้าเกิดคุณมองว่าการที่ผมเอายกประเด็นเรื่องเงินขึ้นมาเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็น้อมรับคำติชมทุกรูปแบบ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่างสุดซึ้งนะอย่างใจจริงเลย ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าหรือในไลฟ์นะครับผมไลฟ์เล่นเกมเรื่อยเปื่อยตอนเช้า วันละชั่วโมงช่วง 9 โมงถึง 10 โมง ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ปิ้ว